สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ เพียงได้กินข้าวสวยกันละไปเมื่อพอคลิปนี้ย่านแม่นกินข้าวสวยแล้วอยู่พี่น้อง ซ้อเขียวกับพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์เซียนระยองมื้อนี้คือมาหลายโพดหลายเหลียแต่บุนี่ตัวเลขจนถามว่าโค้งสุดท้ายเราไปนี่ส่งเลขมาดูนะ ย้ำย้ำย้ำนะคะ แต่ที่ไหนได้ชุด3ตัวและชุด2ตัวค่ะ พี่น้องมีบนมีล่างแยกให้ด้วยนะคะเพิ่นจัดชุดเต็มมากค่ะพี่น้อง สำหรับชุดนี้นะคะซ้อเขียวจะ ไปสรุปให้ฟังอีกที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเลขมันหลายโตค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวต้อง เว้าให้ชัดเจนแล้วก็ดูไปด้วยกันนะคะ พี่น้อง สำหรับเซียนระยองนี่ก็ แตกแล้วแตกอีกคือกันนี่ก็ได้3ตัวแตกก็มี2ตัวแตกก็มีนะคะ พี่น้องคะแต่งวดวังหันลุยปุดว่าสั่นนะคะ แต่ก็เข้าวิ่งอยู่นะคะ พี่น้อง สำหรับอาจารย์เซียนระยองนี่ก็คู่กับซ้อเขียวมาโดนแล้วล่ะ นะคะ เราก็อยากซอยซ้อเขียวอยู่ดอกคันเรียกเขาก็ซอยซ้อเขียวในเด้ออยู่ย่ำใดก็ได้ นะคะ แต่ก็คือความห่างไกลมันก็คือหลายคือว่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดก็อยากให้ซอยผู้ใดก็อยากให้ซอยจักสิไปซอยไผแน่เนาะพี่น้องโอ้ยชีวิตคนเฮาเนาะ แต่ว่าดีแต่ว่าเฮาบ่ได้หลอกลวงผู้ใดบ่ได้ไปต้มไปตั๋วผู้ใดพี่น้องเพิ่นให้มากก็ให้มาด้วยความซื่อสัตย์เฮาให้ไปเฮาก็ให้ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะคะบ่ได้โกงบ่ได้ตั๋วบ่ได้หลอกบ่ได้ลวงผู้ใดค่ะพี่น้อง นะคะ ความจริงใจเท่านั้นที่จะอยู่ด้วยกันไปอย่างยืดยาวนะคะ ยากหลายแต่ละมือก็ได้ฝนก็ตกเว้าเลขก็บ่ได้ไปทางอื่นแต่ละมือก็มีแต่อุปสรรคมื้อนี้จะเจออุปสรรคหยังในบุญนี่มันจะเป็นช่วงดาวตัวพี่น้องดาวมฤตยูดาวอีหยังก็บ่จัก มันสิโคจรมาลงใส่ ราศีเฮาจังซี่นะพี่น้องแล้วมันจะมีติดขัด ถ้าเลิกวันนั่นมันเป็นแบบใดจังซี่นะ วันเปลี่ยน อะไรน่ะหมอเฮงทางหมอดูเขาดูเขาบอกว่าวันก๊อปปี้วัน <laughs> ถ้าเมื่อนั่นเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนั้นทั้งเดือนเลยจังซี่นะพี่น้อง ซ้อเขียวเสื้ออยู่ซ้อเขียวไปเบิ่งนัดกันเลยวันซุมื้อถ้าบ่เบิ่งไปไสบ่ได้ดอกบ่มีความมั่นใจ ก็ติดอาจารย์นัดหลายหลาย <laughs> ค่ะแล้วดูดวงดีอีหลีแม่นแน่นอนวันๆต้องใส่ยังไงสียังไงเสื้อผ้าวันนี้สีอะไรคุณจะเดินซ้ายหรือเดินขวาคุณตัวเพิ่นเว้าโอ้คักอีหลีพี่น้อง นะคะเพิ่นก็เว้าคือกันกับซ้อเขียวแหละเป็นคนมักเว้าอันนี้เราก็เว้าเรื่องของเราเนาะ เรื่องดวง ซ้อเขียวก็เว้าเรื่องของซ้อเขียวไปนะคะ มีสิ่งใดมาตักเตือนมาเว้ากันสู่กันฟังก็เว้าไปนะคะจะโชว์แต่ตัวเลขโลดมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหัดทำใจรับฟังคนอื่นบ้าง ผู้ใดฟังอยู่ฟังดีๆอยู่น่ะ ก็ดีดีดอก มากหลายมากให้เว้า <laughs> ฟังเว้าแล้วมันบ่คือคนอื่นเว้าว่าซั่น ค่ะ ซ้อเขียวก็มีหลายรูปแบบหลายหลักการในการเว้าให้กับพี่น้องฟังเนาะ คันแม่นร้องเพลงได้ร้องแล้วนี่ คือสิแต่งเพลงแบบแต่งเอาเองมาเว้าสู่พี่น้องฟังก็บ่จักดอกนะคะ เอาชีวิตของพี่น้องนั่นล่ะ มาเว้า มาเป็นประสบการณ์นะคะ ใครมีเรื่องใดอยากให้เว้าก็ส่งมาได้ค่ะพี่น้อง ส่งมาให้ซ้อเขียวเว้าแหน่ ซ้อเขียวจะบ่มีเรื่องเว้าแล้วนะคะ อีกจักหน่อยหน่อไม้ก็ออกแล้ว ฝนตกพี่น้อง มาเด้อ มาหาหน่อไม้บ้านซ้อเขียว จะพาลงไป แต่ว่าที่แน่ๆเด้อ ซ้อเขียวเห็นหลายที่สุดเลยคือนครพนม หน่อไม้หลายหลาย หมากดัน หมากแซวพี่น้อง ซ้อเขียวเคยไปอยู่ทางนั้น มาบ่ มาหาซ้อเขียว ซ้อเขียวสิพาไปเก็บเอา หมากดันเอาไปดองขาย หมากแซวเอาไปดองขาย หน่อไม้เอาไปเฮ็ดหน่อไม้อัด หน่อไม้ปี๊บ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้เผา แม่นบ่พี่น้อง ได้เบิดทุกอย่างมาให้ถืกฤดูกาลนะคะ ถ้าเป็นพวกหมากไม้หมากไหลนี่ หมากปาง หมากแซวนี่ หมากดัน มายามฝน พี่น้อง เต็มทีบ บ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย พอบาทเต็มตีนเขื่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ซ้อเขียวไปเห็น นี่ตั๊วหมากดันนะ เขาเอาไปดองขายเป็นจั่งซี้ตั๊วนี้ซั่น พุ่มบักใหญ่พี่น้อง หน่วยว่าซั่น อากลาก โอ้ ส้มดีเป็นตาได้ คิดมาแล้วน้ำลายไหลว่าอยากเด้เนาะ สิไปเฮ็ดแจ่วจ้ำอยู่ข้างต้นมัน <laughs> แต่กี้ก็บ่ค่อยมีเวลาไปพี่น้อง ไปหาปูหาปลา ไต่กบไต่เขียดกลางค่ำกลางคืนเนาะ ไปกลางเว็นก็เก็บเห็ดบัดนี้ เก็บเห็ดเผิ้งสาด พี่น้องเคยเห็นบ่ เห็ดเผิ้งสาด อันขายาวๆ ดอกเหลืองๆ น้อยๆ อุปุบ โอ้ย ตั้งขาโกโดเกเรอยู่ไปเก็บเห็ด ห้อยไปอยู่ กะว่ามันคักเติบอยู่แล้ว บ่หลงแล้ว เขื่อนระยะ 100 กิโลนี่เป็นป่าหม่นไป บ่หลงค่ะพี่น้อง โซนนี่ละบ้านข่อย โซนนี่ละบ้านนั่นบ้านนี่ ซั่น รู้เบิดพี่น้อง เขื่อนกว้างอีหลี มีเวลามาหาซ้อเขียว เดี๋ยวซ้อจะพาไปเที่ยว เขื่อนนครพนม อู้ สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง นะคะ ซ้อเขียวมักอยู่เด้ บรรยากาศไปกลางคืนก็ไต่ปลาก็ง่ายง่าย มันเป็นคือทะเลนี่แหมพี่น้อง เขื่อนน่ะ มันเป็นราบๆ ลื่นๆ ลงไปคือทะเลนี่ ลงไปในน้ำเพียงแอว เพียงหัวเข่า มีทุกระดับเนาะ อย่าลงลึก ถ้าไปส่องปลาต้องไปส่องแค่เอวนะคะ แค่เอวนี่เฮาซัดแท่ง บู๊ ไต่ปลาสิธรรมดาบ่แม่นบ่พี่น้อง ใส่สมวกหากินพี่น้อง ซ้อเขียวนะ นะคะ ไปปานผู้ชายพุ้นนี่ เดี๋ยวนี้มันธรรมดาเด้ ไปยามมันขนาดเปิดอู่ซ่อมรถอยู่นี่นี่ ไปอยู่พุ้นน่ะ เขาเจ้ามาเอิ้นไปหยอดน้ำกรดก็ไปซอย มันขีนคนบ่ได้พี่น้อง จักมันเป็นจั่งใด ซ้อเขียวเป็นคนขีนคนบ่ได้ ละข้างเฮือนข้างอู่ปลูกผักปลูกหญ้าเต็มอยู่ ยามมื้อเช้ามาก็ตื่นมาหด เขาเจ้ามาล่ะ ซ่อมรถซ่อมลานำก็เอาให้เขาเจ้ากิน ผู้ใดบ่มีหยังไปเก็บเอาโลดเด้อ อยากได้อิหยังไปเก็บเอา มันเป็นของสมนาคุณ เป็นของน้ำใจตั๊วพี่น้อง ข้าวโพดหมู่นั้นบอกเพิ่นไปหักเอาโลด ไผสิแพงมันเกี่ยวปลูกไว้หมู่นั้น พุ้นเด้อ อยู่พุ้นเด้อ ไปขุดเอาโลด ขุดมาเพิ่นก็ขุดมาเผื่อเฮาพร้อมนี่บัดพี่น้อง เฮาบ่มีเวลาไป <laughs> ต่างให้เขาเจ้าไปขุดมาสู่เฮากินนำหั่นล่ะ ข้าวโพดข้าวเพชรก็หักมา เฮาอยากแบ่งไปเท่าใดก็แบ่ง อยากให้เพิ่นเท่าใดก็ให้ไปจั่งซี้นะ เป็นจั่งซั้นเด้ ซ้อเขียวเป็นคนมีน้ำใจปานนั้นเด้ คันว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำว่าซั่น ยากหลายผัวซ่อมรถผู้เดียว เจ้าของก็เกี่ยวข้าวผู้เดียว กลางเว็นเกี่ยวข้าวผู้เดียว กลางคืนไปกู้ข้าว พี่น้องเคยเห็นบ่ ซ้อเขียว โอ้ย ลุยคักด้วยความลำบาก มันก็บ่ถือว่าตัวลำบากเด้ในช่วงนั้นนะคะ มันเป็นช่วงวิกฤตชีวิตของเราไปตกอยู่ในจุดนั้น เราก็ทำหน้าที่แบบนั้น บ่มีไผยอมให้เจ้าของอดตายนะคะ ไปแต่ละที่แต่ละจุดเราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้ได้ ปรับสภาพร่างกายเจ้าของให้เข้ากับสถานที่นั้นนะคะ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่สุพรรณบุรี ซ้อเขียวก็ไปอยู่ ไปปรับสภาพเจ้าของอยู่แล้ว ไปกบินทร์บุรีก็ไปปรับสภาพเจ้าของ ไปอยู่กรุงเทพฯก็อยู่ จั่งใดก็อยู่มาแล้ว ไปภาคใต้ก็ไปอยู่มาเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ย คนหลายจังหวัดเนี่ย ไปใหญ่อยู่ซุหม่อง <laughs> ไปใหญ่อยู่ซุหม่อง เขาว่า บ่ได้ใหญ่อยู่บ้านเด้ ใหญ่อยู่ซุหม่อง อยู่บ้านก็ใหญ่มาส่ำหนึ่ง ไปพุ้นก็ไปใหญ่อีก ไปพุ้นก็ไปใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ซุหม่อง เอา คันผู้ใดว่าบ่ใหญ่ซุหม่อง มาเถียงแม่ เจ้าไปไสเจ้าก็กินข้าวอยู่แหม อายุเจ้าก็ขึ้นไปเรื่อยๆเด้ ไปอยู่หม่องนี้อายุเท่านี้ อายุส่ำนี้เจ้าย้ายไปหั่น เจ้าก็เฒ่าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แม่นบ่ เอ้า ผู้ใดว่าบ่แม่น ใหญ่ซุหม่องค่ะพี่น้อง ใหญ่ในการงาน ใหญ่ในหน้าที่ หรือว่าจะเจริญเติบโตในบุคลิกร่างกาย แม่นบ่พี่น้อง บ่มีไผส่ำเก่าดอก ตอนไปจังหวัดนี้ที่แรกคือ 5 ปี อยู่ไปอยู่มาคือได้ 10 ปี ได้ 10 ปีย้ายออกไปอีกจังหวัดหนึ่ง ไปอยู่พุ้นได้ 10 ปี ใหญ่ขึ้นมาฮอด 15 ปี ย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าโตอยู่ทุกจังหวัดนะคะ ใหญ่อยู่ซุหม่อง <laughs> คิดให้มันดี ส่วนมากคนจะจินตนาการไปกับคำเว้าซ้อเขียวเด้พี่น้อง ม่วนอีหลี <laughs> ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ ใครๆก็คิด บางคนก็หัวขวัญ บางคนก็หาเรื่องตีกันพุ้นเด้ มึงใหญ่มาแต่ไส อันนั้น นั่งกินเหล้าอยู่นำกันดีๆ เถียงกัน กูใหญ่อยู่ซุหม่องหั่นละ ว่าซั่น มึงสิมาใหญ่อยู่ซุหม่องจั่งใด ว่าซั่น เว้าอยู่ดีๆ ตีนตามกันตกเตียงเพิ่มโลดพี่น้อง ผิดกันตีกันอีก ย้อนความบ่เข้าใจ <laughs> เพราะหยัง คำว่ากูใหญ่อยู่ซุหม่องนี่ล่ะ มันผิดกัน เขาถามว่ามึงใหญ่มาแต่ไสเนาะ กูก็ใหญ่อยู่ซุหม่อง นี่ล่ะคือความแตกต่างของคำว่าโตมาทุกที่ แม่นบ่พี่น้อง ในวงเหล้ามันบ่มีเหตุผลดอก มันเว้าไปตอนไหนก็สวนไปตอนนั้นล่ะ กูถามมึงคือมึงใหญ่มาแต่ไส คำว่าใหญ่มาแต่ไสคือบ้านมึงอะมันอยู่ไส <laughs> ก็เลยกลายเป็นผิดกันแบบปนิยาย ผู้หนึ่งก็เว้าแบบ <coughs> บ่คิดหยังเนาะพี่น้อง แต่ผู้หนึ่งเอาจริง ผู้หนึ่งเว้าเล่นจั่งซี้นะ ก็เลยกลายเป็นปี๊ดในสมองผู้ถามซะ <coughs> ค่ะ อันนี้ก็จำไว้เป็นอุทาหรณ์ อย่าไปหาถามกันนะคะ กับอีกอันหนึ่งตีกันย้อน <coughs> เฮ็ดงานนำกันหัวหน้ากับลูกน้อง หัวหน้าเฮ็ดงานไปก่อนแม่นบ่ ลูกน้องก็นำก้นบัดนี้ ย่างคานเดียวกันหั่นละ ย่างคานเดียวกันก็สอนกัน สอนกัน บาดนี้ยามกินเหล้าเลิกงานเว้ากันซะแล้ว ภาษาหยังมึงย่างนำฮอยกูตั๊วว่าซั่น อันลูกน้องก็สูนบัดนี้ กูสิไปย่างนำฮอยมึงอีหยัง ผู้ใดสิไปย่างนำฮอยมึงว่าซั่น เอ้า กูไปไสมึงก็ไปนำกูอยู่ว่าซั่น กูบ่ได้ไปนำมึงเด้อว่าซั่น มึงบ่ไปไส มึงย่างนำฮอยกูอยู่บาดใดก็ได้ว่าซั่น เว้าแล้วก็ตีกันอีก มึงก็เว้าโพดแต่กูย่างนำฮอยมึงยามใด มึงเว้าคือกูเป็นหมาได้อีหยังซี้นะ เว้านำว่ากูย่างนำฮอยมึงจั่งซี้นะ ก็ตีกันอีกพี่น้อง ผู้ฟังอยู่นี่ได้สรุปให้เอา บ่นำฮอยจั่งใด ผู้หนึ่งเป็นหัวหน้า ผู้หนึ่งเป็นลูกน้อง ก็ต้องย่างนำก้นกันแม่นบ่ ขึ้นคานใดย่างฮอยใดก็ต้องไป เพราะว่าสอนกันบอกกัน อันนี้ก็คือย่างตามรอยนะคะ เดินตามรอยนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้พิจารณา อย่าไปเถียงกันเด้อ มันผิดกัน <laughs> แนวกินเหล้ามันบ่มีเหตุผลดอกพี่น้อง เอาไปฟังตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์เซียนระยองนะคะ งวดวันที่ 16 มีนาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ ก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยเซียนระยองในรัฐบาลไทยนะคะ พี่น้อง งวดวันที่ 16 มีนาคม 67 นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ เซียนระยองนะคะ จับคู่เด่นให้นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ วิ่ง 7 เม็ดเดียว หลักร้อยบนมี 5 เม็ดเดียว หลัก 10 มี 5 มี 7 มี 9 มี 0 นะคะ หลักหน่วย หลัก 10 หลักร้อย มีเบิดทุกหน่วยค่ะพี่น้อง บ่ต้องรอช้าค่ะ ใส่ไปมันเต็มเม็ดเต็มสตรีมเลยค่ะพี่น้อง เอา ซอเขียวจับได้ 07 มื้อนี่ ภูมิบ้านเพิ่นมาให้ เป็นนางรำที่เพิ่นมาจากคำชะโนดค่ะ เป็นนางรำราคาเงินล้านนะคะ มาหาซอเขียว มาเห็นซอเขียวอยู่บ้าน ประทับใจในซอเขียวหลาย ให้ขอเลขจากซอเขียว เอาเลขมาให้ซอเขียวจับให้ได้ 307 ค่ะพี่น้อง อันนี้เว้ากันในคลิปนี้แหละ เอาไปดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง มันสักคือมาเลข 7 แท้สันนี้ก็เลยคิดพ้อซั่นดอก เพิ่นไปแล้วค่ะ เพิ่นมีธุระ เพิ่นมาพ้อซอเขียว เพิ่นเลยว่า โอ้ ซอเขียวมีองค์ ตอนซอเขียวจับเลขแล้วก็ทำนายเพิ่น ซอเขียวขนลุกนะพี่น้อง มีปฏิกิริยาที่ผิดปกติค่ะ เพิ่นก็เลยท้วงว่าซอเขียวมีองค์เนาะ ก็คุยกันอยู่โดนเติบ ก็แลกไลน์แลกหยังกันล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นมาแต่คำชะโนด เพิ่นเป็นนางรำของคำชะโนดค่ะพี่น้อง บุญบ่หลอพ้ออีหลีเด้ บ่พ้อกันเด้ บุญบ่หลอบ่พ้อกันอีหลีเด้พี่น้อง นะคะ บังเอิญมาพ้อซอเขียวอยู่ร้านค้า ก็เลยได้กินทั้งต้มเส้น เลี้ยงต้มเส้นซอเขียวพร้อมพุ้นเด้พี่น้อง ช่วงที่เว้าอยู่นี่แคปหน้าจอเด้อ บ่แม่นหยังนี่นี่ มันเลขหลายตัว <laughs> ค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยมีจบนะคะ หลักบน หลักหน่วยบนมี 7 หลักร้อยบนมี 5 หลักสิบมี 7 มี 5 มี 9 มี 0 นะคะ บนจับคู่ให้ 577 507 นะคะ ตัวเน้นแล้วก็ 597 นะคะ และ 509 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ส่วน 2 ตัวเด่นให้ 57 และ 97 และ 07 และ 05 และ 09 ค่ะ พี่น้องแคปหน้าจอให้เรียบร้อย หลัก 10 ล่างนะคะ ส่วนเลขล่างบัดนี้มี 4 มี 5 หลัก 10 ล่างมี 4 มี 5 หลักหน่วยมี 3 มี 7 มี 8 นะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อ จับคู่ให้ 47 43 48 58 57 53 ตัวกัน 49 และ 59 นะคะ ตัวเด่นมี 47 43 57 53 นะคะ พี่น้อง <coughs> แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน ตัวเด่นหลัก ตัวเด่นหลักๆ เลยเลขล่างคือ 47 43 57 53 นะคะ สำหรับเซียนระยองนะคะ แคปหน้าจอ ชอบก็จัด ขัดกะผ่าน โชคดีมีชัยกันสู่คู่สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ